แล้วก็ใส่จาน ปั๊บ แม่เคาะทีหนึ่งถ้วยจะแตก ตามด้วย ผัดผัก ใส่กระเทียม เขียงน่าสงสารจัง สงสารสงสารเขียง ใส่น้ำมัน ใส่เยอะไม่ดี FC ว่า กลัวอ้วน ผัด ไส้ซิมกวางตุ้ง